สวัสดีครับมื้อนี้เราอยู่กับพ่อประสิทธิ์ขึ้นภูเขียวนะครับ ตามหาเจ้าของบ้านก่อนจักอยู่ไสนะครับ อ่ะพอแล้วครับผม
ครับ
ครับอยู่กับพ่อประสิทธิ์ขึ้นภูเขียวนะครับบ้านหยังก็
ครับ ครับสวัสดีครับ ผมกับประสิทธิ์ขึ้นภูเขียวนะครับ
บ้านคลองชุมแสง
บ้านคลองชุมแสง
ตำบลกุดชุมแสง
ตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดง
นะครับ
จังหวัดชัยภูมินะครับ
จังหวัดชัยภูมิ ครับมื้อนี้มีอย่างแน่นะครับที่พ่อประสิทธิ์เขาแนะนำ
อันนี้ก็เป็น วิธีการเลี้ยงแหนแดงครับแหนแดงไว้แต่ให้ปลาให้ไก่ เพราะว่าเขาเลี้ยงปลา เขาก็ต้องมีอาหารไว้ให้มันกินนะครับ อันนี้คือแหนแดงนะครับ แหนแดงเนี่ยโปรตีนมันได้สูงนะครับแหนแดงเนี่ยโปรตีนเขาก็ที่22%มันที่สูงกว่าอาหารปลากินพืชอีกนะครับ นี่คือแหนแดงนะครับ ถ้าเขามีแหนแดงเขาก็ไม่ต้องไปซื้ออาหารปลา อาหารท้องตลาดนะครับเขาใส่แหนแดงเลี้ยงนะครับ พวกปลากินพืชก็พวกปลานิลปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ ปลายี่สบพวกนะครับ พวกปลากินพืชเนี่ย มันสิดีนะครับเขาประหยัดต้นทุนลงประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับตัวนั้นก็จะเป็นหอยนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับเขาเอาก้านมะกอกให้มันกินนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ส่วนวิธีการเลี้ยงแหนแดงนะครับเพราะว่าเบิ้งหน่อยครับวิธีการเลี้ยงแหนแดงในกระมังเสียเขาก็เอาไอ้ขี้ฝุ่นใส่ก้อนนะครับที่มีขี้ฝุ่น อันนี้ก็เป็นมูลไส้เดือนครับเอาใส่ถ้าบ่เอามูลไส้เดือนใส่บ่เอาขี้งัวใส่ แหนแดงเขาบ่มีอาหารกิน มันก็บ่ใหญ่ครับ ครับ ครับไปเบิ่งทั้งปลาอีกครับบัดนี้
ไป อันนี้เป็น
ไอ้เป็นกระชังเลี้ยงปลาช่อนนะครับปลาช่อนปลาค่อบ้านเฮานะครับเฮามาเบิ่งครับว่าปลาค่อเนี่ยมันเป็นจังไดนะครับว่ามันเลี้ยงได้แท้บ่ไอ้นี่มาเบิ่ง
อหย่างครับ เนาะ
วิธีการเลี้ยงปลาช่อนปลาค่อบ้านเฮานะครับเนี่ย อันนี้ เอามาน้อยๆอยู่นะครับเนี่ยเอามาจากทุ่งนาทุ่งหยังเฮาเนี่ยครับเฮาเอามาเลี้ยง คือเฮาเอามาฝึกให้เขาได้กินอาหารก่อนนะครับถ้าเฮาบ่ฝึกเขาก็สิกินอาหารบ่เป็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ต้องฝึกเบิดนะครับฝึกแต่น้อยนะครับ ถ้าใหญ่แล้วเขาค่อยเอามาเลี้ยงเนี่ยตายเบิดแล้วครับเพราะเขาบ่ได้ฝึกเขาแต่น้อยมันสิบ่กินอาหารเม็ดนะครับถ้าอาหารเคลื่อนไหวเขาสิบ่กิน
เออ เออแมนแมนแมน
ครับฉะนั้นเขาต้องมาฝึกเขาก่อนอันนี้อายุเขาได้เดือนนึงครับแต่ว่ากระชังนี่ยังบ่ได้ถึงเดือนนะครับแต่ตัวนี้ได้เดือนนึงแล้วนะครับครับเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณ
อันนี้ประมาณก็2ตัวป่วนอิ่มแล้วครับเนี่ย
โอ้
<laughs> เงี้ยไว้นะครับปลาไม่ธรรมดาเงี้ยไว้นะครับปลาช่อนปลาค่อนะครับ
อืม
ถ้าผู้ใดว่าเลี้ยงบ่ได้ครับมาเบิ่งนะครับมาเบิ่งได้นะครับมาเบิ่งได้นะครับ
อืม
อันนี้ก็กระชังละ200ตัวนะครับเอามาเลี้ยงนะครับเนี่ย
เออน่าสนใจดี
ปลาค่อเนี่ยครับ แห้งง่ายแห้งขายง่ายนะครับปลาค่อเนี่ยมันที่แตกต่างกับปลาดุกเขานะครับปลาดุกในถ้าตัวใหญ่มันที่ขายยากนะครับมันที่แตกต่างกับปลาค่อนะครับ ปลาดุกโลนึงก็ บ่เกิน60 บาทนะครับโลนึงแต่ปลาค่อเขาเนี่ย โลนึงก็ต้อง120นะครับ
อืม
เขาขาย มันที่แตกต่างกันคือราคานะครับราคาที่แตกต่างกันเราก็ขายง่ายพร้อมนะครับขายง่ายพร้อมก็คือปลาช่อนปลาค่อนี่ครับ ขายง่ายนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายพร้อมนะครับเพิ่นว่าเอ้ามันคือต่ำแท้มันบ่เต้นบ่โดดหรือ กระชังน่ะเพิ่นว่านะครับเพิ่นมาถามดูนะครับ คือเฮาฝึกจังไดมันสิได้จังซั่นนะครับเฮาฝึกมันอยู่นี่แต่น้อยมันก็สิอยู่นี่ตั้งแต่น้อยมันสิบ่เต้นบ่โดดนะครับเพราะว่าเฮาฝึกของเขาอยู่นี่เฮาพยายามอย่าให้มันตื่นนะครับเฮาพยายามย่างมาหามันดุๆหาย่างมาให้มันซื่อมือนะครับมันจะได้ลึงกับคนมันสิบ่ได้ตื่นมันสิบ่ได้เต้นนะครับ ครับเลี้ยงง่ายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องฝึกนะครับเนี่ย
เห็นบ่ เออ เห็นพอคร่าวๆแล้วนะครับ อันนี้ต้องเลี้ยงไปอีกโดนปานใดครับยังที่จับได้
เลี้ยงคือ5 เดือนนะครับ5 เดือนน่ะมันที่ได้ตัวละโลเลยครับ5 เดือนนะครับ
อืม
ตัวละโลอยู่นี่ ก็200ตัวนะครับถ้าเขาได้ตัวละโล ก็ได้ตัวละ100นะครับ200ตัวอยู่นี่ก็กระชังนึงก็ที่ตกกับประมาณ 20,000 บาทนะครับต่อกระชัง
อ๋อ
กระชังก็ขนาด ไอ้2 เมตร คูณเมตรครึ่งนะครับ
คุ้มค่าหัวอาหารบ่ล่ะครับ
ครับ หัวอาหารน่ะเปียงบ่อนะครับหัวอาหารน่ะ คือปลา100ตัวเนี่ยมันจะกินอาหารเบิดถุงนึงครับปลา100ตัวนะครับกินอาหารเบิดถุงนึงปลาเขาเคยได้ตัวละโลคือถุงนึงเนี่ยคือได้จับพร้อมจับนะครับแต่อยู่นี่ปลา200อาหารก็ต้อง2ถุงนะครับก็พร้อมได้จับเลยนะครับ
โอ้ อ๋อ ก็บ่ถือว่าเปลียงนี่เนาะ
ครับครับว่าเพียงครับถ้าเขามันคือจังเพิ่นเลี้ยงแบ้นะครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแบ้เพิ่นต้องหาผักเกษตรซุมื้อซุมื้อ
อ๋อ
มันนี่ถ้าเขาไปหาปวกมาให้มันกินขึ้นเลี้ยงแบ้นะครับ สุดยอดเลยครับ
อ๋อ
เขาสิมีรายได้ดีนะครับ อันนี้คือปลาซิว
ตัวใหญ่ดีนี่เนาะ
คือ ซุมื้อเนี่ยครับ จังไปเฮาไปโรงพยาบาลเนี่ย หมอเพิ่นก็แนะนำให้เฮา เพราะว่าเฮาแก่ตัวมาปึ๊บ แคลเซียมมันก็เสื่อมเฮาก็จะเริ่มปวดข้อปวดขา หมอก็เลยแนะนำให้กินปลาเล็กปลาน้อยเพราะว่าบำรุงกระดูกนะครับเพราะว่าปลาซิวเนี่ยเฮาจะบ่ได้เอาก้างออกนะครับเพราะเฮาได้กินกระดูกมัน ครับผมก็เลยหันมาเลี้ยงปลาซิวไว้นะครับปลาซิวครับ ก็โลละ150 บาทนะครับโลนึงครับปลาซิวแพงนะครับปลาซิวมันธรรมดาถ้าอยากได้ก็ ติดต่อมาได้นะครับ
ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยไปฝากไม่อีกเบอร์หยังครับประสิทธิ์
เบอร์โทรศัพท์บอกครับ
ครับ
ครับ 0857642902 นะครับ
0857642902
ครับ ครับปลาซิวอย่างเดียวนะครับเนี่ย <laughs>
แสงนี่ได้พอสิ
ใช่ โอ้อันนี้ที่เป็นหมักไอ เป็นอาหารปลานะครับเนี่ยเป็นหมักไข่ผำนะครับ
อ๋อ
มันจะมีไข่ผำ แล้วก็ เอาไว้ให้ ปลานะครับไข่ผำไว้ให้ปลาเขาครับ
โอ้
อันนี้เป็นปลาข้อน้อยนะครับเป็นปลาลูกคอกเขาเนี่ยครับเห็นเบิ่งมาเบิ่งนะครับ นี่เวลาเขาเอาไปใส่กระชังแล้วเขาก็ไปให้ฝึกให้เขากินอาหารได้นะครับ ตัวขนาดนี้นะครับ
อันนี้คือจับมาปล่อยหรือมันเกิดอยู่นี่
แม่นเกิดอยู่นี่ครับแม่น นี่แหละครับคือเขาฝึกก็คือฝึกตอนที่มันแดงๆอยู่แบบนี้แหละ ฝึกให้เขากินอาหารแต่น้อยนะครับ เขาเอาลงใหม่ๆคือมันตัวน้อยนะครับตัวน้อยเขาก็ต้องเอาไข่ผำไปกินนะครับ คนก็กินได้นะครับเอาไข่ผำนะครับ ปลาก็กินดีนะครับ โปรตีนก็สูงพร้อมนะครับ เขาก็เลี้ยงไว้แต่มันอยู่นี่บ่มีปลานะครับอยู่น่ะเพราะว่าเขาเฮ็ดอาหารให้มันอยู่นี่นะครับ คือเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็ต้องปลูกหญ้าไว้ให้มันกินนะครับเขาเลี้ยงปลาเขาก็ต้อง เฮ็ดอาหารไว้ให้เขากินคือกันนะครับเดี๋ยวเอาไปเบิ่งว่าปลามันกินบ่นะครับบัดนี้นะครับ เอาไม้ปลาเบิ่งนะครับ อ้าวโยนลงให้ปลาเบิ่งนะครับอยู่นี่เป็น เงียบๆถึงว่าชื่อว่ามีปลาเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นบ่อปลาตะเพียนนะครับ มันจะมีสองบ่อนะครับปลาตะเพียน แล้วก็ทั้งนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ท่านนี้มากินเดี๋ยวก็ เริ่มมาแล้วครับบัดนี้ เริ่มมากินเรื่อยๆนะครับอันนี้ หัวกระป๋อได้เดือนเดียวนะครับเนี่ย ถ้ากันใหญ่เติบแล้ว ให้กินตั้งแต่บักไข่ฟาร์มครับเนี่ยครับ
อ๋อประหยัดต้นทุนค่าอาหาร
ครับเขาที่ไม่ได้ซื้ออาหารนะครับเอาตัวนี้กินเลยพวกปลาตะเพียนเนี่ยเพิ่นเรียกไปเฮ็ดสมฟักสมโตจังกลุ่มแม่บ้านอยู่แก่งข้อก็โทรติดต่ออยู่ตลอดนะครับ เมื่อวานนี้ก็เอาไปให้เทศบาลหนองบัวแดงนะครับ เทศบาลหนองบัวแดงเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดสมปลานะครับโลละ70 บาทครับ
พ่อสิทธิ์สรุปนะครับกิจกรรมอยู่นี่มีหยังแหน่ครับมีผู้สนใจอยากมาเบิ่งครับ
อยู่นี่ก็มีการเลี้ยงปลาก็มีกบนะครับมีการเพาะไส้เดือนนะครับ ก็มีเห็ดนะครับส่วนบ่อปลาใหญ่ก็คืออยู่นี่นะครับเดี๋ยวเอาแหวานเบิ่งได้ครับเนี่ยแหวานเบิ่งว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด อายุของเขาก็ได้5 เดือนแล้วนะครับ ที่อันนี้ที่ว่าในเบื้องบ่อนี่ที่เป็นปลาตะเพียนนะครับ เป็นปลากินพืช นะครับเขาก็เอาไอ้บักไข่ปั๊มเอาแหนแดงนะครับ ให้กิน ครับแล้วก็เดี๋ยวที่บ้านลองเบิ่งว่ามันมีปลาบ่นะครับ ถ้าเขาบ่เฮ็ดจังซี่มันก็บ่รู้ว่ามีหรือบ่มีบ่แม่นว่าเฮาสิเว้าซื่อๆนะครับต้องให้เห็นตัวพร้อม <laughs> อันนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับเหลือกินก็ขาย
แสดงว่าโควิดระบาดมาก็บ่มีปัญหาอยู่ได้สบายเบือ
ครับบ่มีปัญหาครับเขาบ่มีผลกระทบกับโควิด พ่อหลวงเราบอกว่าทำทุกอย่างที่เรากินกินทุกอย่างที่เราปลูกนะครับ เหลือกินเราก็ขายนะครับ อันนี้ก็ว่ามันเหลือกินเขาก็ขายนะครับเนี่ยอันนี้ปลานี่ก็ได้อายุเขาก็ได้5 เดือนแล้วครับเดี๋ยววานเบิ่งว่ามันสิมีปลาบ่ครับเนี่ย
ไปแล้ว อืม
อันนี้เป็นบ่อปลาตะเพียนนะครับ เป็นก็หลากหลายแล้วครับบ่แม่นว่ามีแต่ปลาตะเพียนอย่างเดียวนะครับ ก็หลากหลายอยู่คือกันนะครับเขาอยากกินปลาเนี่ยก็ให้มันได้กินนะครับ อันนี้ อายุเขาก็5 เดือนแล้วนะครับ เพราะว่าเลี้ยงด้วยธรรมชาตินะครับวามที่ตัวใหญ่สมัย5 เดือนนะครับ
เอาตับหลับตาว่านก็ติดนี่เนาะ
อ้าวนี่แหละครับขึ้นมาแล้วครับ
แสดงว่ามีหลาย ปลาตะเพียนล้วนๆ
ตะเพียนทั้งนั้นเลยครับ
ไอ้แสงนี่มีหลายบันไดครับจากมึนน่ะ
อยู่นี่20,000ตัวนะครับอยู่เนี่ยสร้างเนี่ยก็ไร่นึงนะครับ
อ๋อ
เนี่ย
ตัวละ5 บาทก็ได้100,000แล้ว <laughs>
อ้าว ใหญ่นะครับเดี๋ยวบ่เป็นน้อยใหญ่ครับ
รุ่นนี้สามารถออกขายได้แล้วมั้งครับ
ครับได้แล้วครับ ขายได้แล้วครับ บางคนก็ที่มักตัวละโลบางคนก็ที่มัก2ตัวโลแล้วแต่ครับ อยู่นี่ถ้ามาบ้านเองนะครับ บ้านเองเอาเองที่โลละ40 บาทนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าถือก็ต้องเอาเบิดนะครับบ่ให้ปล่อยลงนะครับ
<laughs> อ่ะพอสิทธิ์สุดท้ายแล้วฝากอีหยังถึงเกษตรกรที่ กำลังฝึกเป็นเกษตรกรบ่เรื่องของกำลังจิตกำลังใจ แบบใดฝากพี่น้องเกษตรกรเท่านะครับ
ครับ ก็ เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ คือแค่เฮาคิดแล้วเฮาทำนะครับเฮาที่สำเร็จ ในจุดนั้นนะครับ แต่ถ้าเฮาคิดซื่อๆเฮาบ่ทำมันก็บ่ได้นะครับฉะนั้นเฮาคิดแล้วเฮาก็ทำนะครับ เฮาอยากกันไหนเฮาก็มาเบิ่งได้นะครับ เบิ่งตัวอย่างก่อนก็ได้นะครับเฮาจะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลองผิดลองถูกแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีใหม่ เฮาบ่ได้ลองผิดลองถูกยากดอกผมว่า ถ้าบ่มาเบิ่งอยู่นี่ก็เบิ่งในโทรศัพท์เฮาก็ได้นะครับ แต่ผมเบิ่งบ่เป็นโทรศัพท์เล่นบ่ค่อยเป็น
แต่ว่าอยากเห็นตัวเป็นๆก็ลองมาหาเอง
นี่ครับก็มาเบิ่งได้นะครับ
อ้าวสุดท้ายฝากเบอร์โทรอีกรอบนึงถ้าผู้ใดอยากโทรหา
ครับเบอร์โทรก็085 7642902ครับ
อ๋อครับสำหรับผู้ใดสนใจติดต่อมาได้หรือว่าเบิ่งได้นะครับที่บ้านคลองชุมแสงตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับอ่ะวันนี้ขอล่ำลาไปก่อนพ่อสิทธิ์ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ